มันคือด่านพิสูจน์รักแท้ ว่าคุณจะเป็นคู่กันจริงหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณใจตรงกันนั่นก็คือรักแท้ แต่ถ้าหากว่าคุณใจไม่ตรงกันแสดงว่ารักของคุณมันปลอม เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันว่าคู่รักที่มาเล่นในด่านนี้ เขาจะใจตรงกันและเลือกสถานที่เดียวกันหรือไม่ แต่ว่าก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ไข่ตุ๋นด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย สวีดัสสวัสดีเดือนแห่งความรักรอบที่ล้านนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์รักแท้กันโดยที่พี่ไข่ตุ๋นได้สร้างด่านพิเศษขึ้นมาเพื่อให้คู่รักทั้งสองคนได้พิสูจน์กันว่าใจตรงกันหรือเปล่ารับรองว่าด่านนี้จะต้องให้ความรักของเขานี่เบิกบานมากยิ่งขึ้นแน่นอน แล้วคู่รักที่เราจะไปทดสอบก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ก็นอกจากน้องตาลและก็น้องแป้งในแคน PPZ นั่นเอง เดี๋ยวสองคนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนห้ามไปข้างหลังกำแพงนะมันคือความลับ
ข้ามไปข้างหลัง
ใช่ อ่ะยืนคู่กันยืนคู่กันเลยน่ะตรงนู้น เออ
อ้าว
อ้าว <laughs> อะไรกันครับนี่ เลือดยิ่งมีน้อยๆอยู่ฮัลโหล น้องๆน่าจะได้ดูเลยนะครับผมว่าคู่นี้เขารักกันมากแค่ไหนนะฮะ <laughs> จบแล้ว
สภาพไอ้ตา
โอเคเดี๋ยวด่านนี้พี่จะให้ทั้งสองคนพิสูจน์ความรักโดยที่พี่จะส่งคนนึงไปที่หลังกำแพงและอีกคนนึงก็เลือกบ้านที่อยู่ระหว่างซ้ายขวาตรงน้ำพุถ้าหากว่าเราไปเจอคู่รักของเราแสดงว่าเราคือคู่แท้แต่หากว่าเราเจอพี่แสดงว่าเราไม่ใช่คู่แท้กันเออ
อ๋อต้องต้อง ไอ้ตาลต้องไปอยู่หลังกำแพงหรือเปล่าอย่าให้ไม่ต้องเห็นหนูใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าไม่เกี่ยว
ใช่แล้วตาลจะต้องเข้าไปเลือกประตูวาร์ปบริเวณหลังกำแพงแล้วจากนั้นแป้งก็เลือกบ้านที่จะวาร์ปไปหาตาลให้ได้
อ๋อ โอเค
ถ้าพร้อมแล้วตาลเลือกประตูวาร์ปได้เลย
เออ
น้องแป้ง
ฮะ
มั่นใจแค่ไหนว่าจะเข้าไปเจอตาลแน่นอน
ไม่อยากเจอมันอะเบื่อ
เอาไม่อยากเจอซะงั้น
<laughs>
<laughs> แต่กติกาของเราคือต้องเจอ
อ๋อต้องเจอใช่ไหม
เออใช่โอเคตอนนี้ฝ่ายชายเลือกแล้วฝ่ายหญิงเลือกบ้านได้เลยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เชิญวิเคราะห์บ้านก่อนได้เลย
อันนี้บันได บันได
อ่า
บันไดไม่สวยอ่ะ
บันไดไม่สวย <laughs> มันไม่สวยยังไงมันก็เหมือนกันทั้งสองหลังไง <laughs> อะไรกันครับนี่
เอาเหรอ
เออ
มีแป้ง
พร้อมแล้วยืนหน้าบ้านนั้นได้เลยนะแป้ง
โอเคหนู
ตอนนี้พี่กับตาลก็มาประจำจุดแล้วแป้งเลือกได้เลย
โอเค หนูหนูเลือกได้หนูเข้าเลยใช่ไหมพี่
เข้าเลยครับผม
เข้าเลยโอเค
มาดูกันว่าแป้งจะเจอใคร
<laughs> ว้าว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสองคนนั้นอยู่ด้วยกันด้วยโอ้โห
เอ้า
คิมิโนโตะเดี๋ยวไปหาเขาแป๊บนึง โอ้โหใจตรงกันเฉยเลยอะทุกคน
อย่าต่อยนะบอก
น่ารักเลยทีเดียวเชียว แอมอยู่ด้วยกันสัตว์ด้วย
<laughs> อุ๊ย
เอาเฮ้ยไม่นะ อะไรครับเนี่ย เขาโดดลงไปเฉยเลยอะทำไมคือเป็นจังซี่ แล้วทำไมน้องแป้งถึงฆ่าตัวตายเลยครับ ได้อยู่ด้วยกันแล้วแท้ๆ เดี๋ยวคราวนี้เราจะให้ฝ่ายชายเป็นคนเลือกบ้านบ้านนะครับผม มาดูกันว่าใจเขาจะยังตรงกันอยู่หรือเปล่านะฮะ ตาลมั่นใจแค่ไหนว่าจะเจอแป้ง
เจ็ดสิบอะพี่อะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่
โอ้โหเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่จะเจอแป้ง สุดยอดมาก
พี่
อ่ะ ถ้างั้น ถ้าตาลพร้อมตาลก็ลองสังเกตบ้านดูก็ได้ว่าแป้งชอบบ้านไหนอะไรเงี้ย เออ
แป้งชอบขวามือพี่
แป้งชอบขวามือ ตรงไหนอะขวาไหนขวาพี่หรือขวาตาล
ตรงเนี้ยตรงขวามือ
ตรงนี้นะ โอเค
หันหน้าตรง
ตามนั้น ถ้าตาลมั่นใจ
ซ้าย
ตาลก็เลือกได้เลย
ไม่มั่นใจ
<laughs>
เราไม่อยากพูดเยอะ
โอ้ บ้าบอจริงเชียว ไอ้ก่อนจะไป มีอะไรจะบอกแป้งไหม
ไม่ต้องพูดเบื่อ
<laughs> โดนขัดเฉย อ่ะ มีอะไรจะสั่งเสียแป้งหรือเปล่า
สั่งเสีย
<laughs>
แป้ง
โอเคขอบคุณขอบคุณ
ขอโทษ
ขอโทษ <laughs> ถ้าตาลพร้อมแล้ว เลือกประตูวาร์ปได้เลยครับ
อืม
<laughs> เขาจะใจตรงกับแป้งหรือเปล่า เขาจะเลือกเราหรือจะเลือกแป้ง เพียงแค่เขาใช้ใจสัมผัส <laughs> เรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ย แป้งอยู่ฝั่งนู้น แป้งอยู่ฝั่งนู้น เห็นปะน่ะ ตาลมาหาพี่ได้ไงเนี่ย
โอ้ไอ้ตามันไม่รักหนูไงพี่มันก็เลยหาหนูไม่เจอแต่หนูอะหามันเจอ
เออ ถูกต้อง แบบนี้บทลงโทษ
ใช่ แย่
ก็ต้องตาย
แย่จริงๆพี่
แก้มือได้ไหมพี่
เอาล่ะ รอบนี้เดี๋ยวพี่ให้แก้มือ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไข่ตุ๋นโกงอย่างนั้นอย่างนี้ มา ตาลมานี่ ตาลไปยืนตรงน้ำพุเลย ตาลต้องเลือกบ้านสองหลังนี้ ว่าแป้งจะไปบ้านหลังไหน โอเคนะ
หนูวับแล้วนะพี่
อ่า ว้าวเลยครับผม ว้าวเลย
โอเค
เอาล่ะ รอบแก้มือนะ ถ้าตาลพร้อมแล้ว ตาลวิ่งไปเลือกบ้านได้เลยฮะ
ครับพี่
ชอบบ้านไหนไปบ้านนั้นเลยครับผม อ่า บ้านนั้นนะ เอาล่ะ เลือกบ้านได้เลย <laughs>
ไอ้ตา <laughs> เดี๋ยวไปเจอฉันอีกรอบนึงนะ
เขาจะมาหาใคร เขาจะมาหาใคร
พี่ไม่อยากเข้าบ้านเลยอะ
ทำไมทำไมเดาไม่ถูกเหรอแป้งเดารอบเดียวได้เลยอ่ะ
มันต้องเลือก ต้องเลือกได้แล้วน่ะ ถ้าเราเชื่อในความรักน่ะ เออ
ต้องเลือกนะนะ
เออ เนี่ยแป้งรออยู่เนี่ยแป้งรอนานแล้วนะ
เร็วๆ
พี่อะไรวะ
เขาลังเลมากๆเลยอะ
ตาเร็ว
พี่
<laughs> เอ๊ะ ว่าไง <laughs> เอาเลยเลือกได้เลย
ๆเร็ว
แป้งรอนานแล้วเนี่ย เฮ้ย
ๆเร็วตาเร็ว เร็ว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 
ไม่มีใคร
ไม่มีได้ไง อยู่นี่ไง <laughs> เลือกผิดอีกแล้ว นี่ขนาดให้แก้ตัว
เฮ้ย
ยังจะเลือกผิดอีก โอ้ น้องแป้งมีอะไรจะบอกกับตาลไหม
หมดหมดคำจะพูดแล้วพี่
<laughs>
หนูอะรอบเดียวเจอมันเลยมันอะไม่เจอหนูสักรอบเลย
โอ้โห ตัดพ้อก็มา อันนี้มันคือด่านสานความสัมพันธ์จริงปะเนี่ย เหมือนพาเขามาแตกแยกเลยทุกคน <laughs>
มันต้องมีสักครั้งพี่
แล้วคู่ที่ขาดไม่ได้ที่น้องๆเขาถามหากันเยอะมากๆเลยนั่นก็คือ
นะ
คู่ของเราใช่ไหมน้องจอย อืม เอ้า
เอ้าโอ๊ยขอโทษ
เดี๋ยว มาต่อยกันทำไมเนี่ย โอ้
ขอโทษ
เดี๋ยววันนี้พี่ไข่ตุ๋นเนี่ยจะทดสอบว่าเราสองคนมีใจตรงกันไหม
อืม
ถ้าหากว่าพี่ไข่ตุ๋นเข้าบ้านแล้วไปเจอน้องจอยเนี่ย แสดงว่าเราสองคนใจตรงกันแล้วก็เป็นคู่แท้กันนั่นเอง เป็นไง ดีไหม
จะดีหรือ
จะดีเลยวะสั้น อ่ะ จอยต้องไปเลือกประตูวาร์ปหลังกำแพงตัวนู้น
เลือกแล้ว
โอเค เลือกแล้วนะ
ใช่
มา เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะทายว่าน้องจอยเลือกบ้านฝั่งไหน ระหว่างฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ถ้างั้นขอเป็นฝั่งนี้ละกัน ความมั่นใจของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใจตรงกันแน่นอน
<laughs>
นี่ อ้าว
อ้าว
ไปไหนอะ
เอ๋อยู่นี่
โอ้โห ไม่นะ
พี่หนูอยู่นี่
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> เราไม่เจอกัน
พี่หนูอยู่นี่
โธ่ เสียใจจริงๆเลยอะ
ครั้งครั้งแรกก็ไม่ตรงละพี่จะเอาอะไรมา
<laughs> ขอแก้ตัวอีกรอบนึงได้ปะล่ะ เออ
โอเค
ให้พี่ไข่ตุ๋นแก้ตัวใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา
ไม่ได้ห้ามมายิงหนูเอามันต้องไปไหนอะพี่
ไม่ได้จะไปยิง จะวิ่งไปหาเฉยๆ มาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาลงไปทำไม
อ่ะ
<laughs> ทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วย <laughs>
เออซ้ำศพจำไว้
โหดปะล่ะ
จำไว้ไหม
คราวที่แล้วเนี่ยใจของเราอาจจะไม่ตรงกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย
ไม่นิดเลยแหละ <laughs> ไม่นิดเลย
<laughs> โถเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้พี่จะให้น้องจอยเป็นคนเลือกบ้านแล้วกัน เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะวาร์ปไปรอข้างบน โอเคไหม
เข้าบ้าน
ใช่เข้าบ้านไปวาร์ปได้เลย
เข้ายังไง
เราจะเลือกอันนี้ก็แล้วกัน โอเค พร้อมแล้ว น้องจอยสามารถเลือกบ้านได้เลย ตอนนี้พี่ยืนรออยู่ ยืนกดท่าหัวใจรอเลยก็ได้
พี่ห้ามแอบดูนะ
ไม่แอบดูแน่นอน รับรองว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าเหรอ โอเค
เข้ามาเลย เข้ามาเลย ตอนนี้น้องๆรอดูอยู่
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนนี่แหละ ตอนเนี้ยเข้ามาได้เลย
อยู่ไหนอะ
จะเลือกบ้านหลังไหนเลือกเลย
ว้าวมาเลยเหรอ
ใช่ วาร์ปเลย นี
ว้า
่
ย เออ
ใจตรงกัน เป็นไงล่ะ
พี่ขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงตรงไหนคือใจเราตรงกัน แสดงว่าเราเป็นคู่แท้กันใช่ไหมจอยเออ
โอ้ ไม่ไม่ไม่แค่ครั้งเดียวพี่ตุ๋นครั้งเดียวเอง
มันเป็นโชคชะตาของเราสองคน
ไม่
ดังนั้นเนี่ยชะตาก็เลยผลักเรามาคู่กันไง
เดียว พี่แอบดูน่ะ
นั่น โดนใส่ร้ายเฉย ถ้างั้นจอยวาร์ป วาร์ปไปบ้านฝั่งนู้นเร็ว วาร์ปไปอยู่ฝั่งข้างบนน่ะ
อืม
เออ เดี๋ยวพี่มีอะไรให้ดูด้วย น้องจอยครับผม
ฮะ
ไหนๆเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนแห่งความรักแล้วใช่ไหม พี่มีอะไรจะให้น้องจอยด้วย
อะไร
นี่เอาหัวใจไปก่อนเลย ดูดีๆนะ และสิ่งที่พี่จะให้น้องจอยก็คือ
นี่ <laughs> เออ อ๋อ
<laughs>
พี่ตุ่นเรียกหนูมาบอกไม่ให้ยิงไม่ให้ซื้อปืนแต่พี่โกงใช่ไหม
นี่แหละ <laughs> สังงั้น
ฮะ
เอาล่ะทุกคนสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวดิ
สวัสดีครับ <laughs> ไม่เดี่ยวแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหแค้นจัดจ้างให้น้องจอยก็ยิงพี่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวดิ
ใครจะอยู่ให้ยิงล่ะครับหืม นี่ ไปแล้ว วิ่ง อย่าตามมา
ไปไหน
ไม่บอก
พี่ตูนลงมาเดี๋ยวนี้
ไม่บอก
แหม
หาให้เจอดิแน่จริงก็หาให้เจอดิ
หนูไม่หาหรอกเพราะพี่ไม่ได้สำคัญพอ
เอื้อ
บาย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เสียใจแป๊บ
ไปแล้ว
ไปไหน
อืมขายของดีกว่า
ขายของ เอ้า
Blood.
Baby shorty where are you want to go You in my mind yes sir you need to know I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันชอบฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน